เป็นกุหลาบสายพันธุ์ที่มีความเป็นสีน้ำตาลพาสเทลแล้วก็มีความสวยมาก มีความที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยแล้วก็เหมาะกับมือใหม่นะครับผมต้นนี้ชื่อว่า Koko Loko นะครับผม Koko Loko เป็นกุหลาบพอลิพันด้าสายพันธุ์อเมริกันผสมพันธุ์โดยคริสเตียนเบอร์นาร์ดในสหรัฐอเมริกาในปีคศ สองพันแปด โดยใช้ชื่อในการจดทะเบียนว่าเวบบิจูนะครับผม ได้ผสมสายพันธุ์นะครับจากกุหลาบพอลิพันด้าสองสายพันธุ์บูเบอรี่ฮิลกับโอโกนะครับผมเปิดตัวในอเมริกาโดยวิคโฮเซลโรสโกเยลในปี สองห้าสองห้า นะครับ และนอกจากนี้ยังพบภายใต้ชื่อของโซซิสเตอร์ด้วยนะครับผม โคโค่โลโก้เป็นไม้ทรงพุ่มค่อนข้างที่สูงนะครับสูงได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ เซนติเมตรเลยแล้วก็ความกว้างนะครับอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรเลยนอกจากนั้นยังมีหน่อที่แข็งแรงแล้วก็ยังมีหนามที่แข็งแรงด้วยนะครับผมให้ใบเป็นสีเขียวกึ่งมันเงาดอกมีขนาดใหญ่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เซนติเมตรเลยนะครับและมีกลีบดอกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กลีบดอกนะครับผมมีดอกที่สวยมากมีดอกที่เป็นสีน้ำตาลพาสเทลนะครับผมแล้วก็มีสีเหมือนโกโก้ช็อกโกแลตเลยเขาให้นิยามว่าเป็นช็อกโกแลตราดนมเลยนะครับผมดอกกุหลาบที่มีความสวยมีเฉดที่เป็นสีลาเวนเดอร์แล้วก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างหอมอ่อนๆนะครับผมต้นนี้เหมาะกับมือใหม่มากเลยใครที่อยากหากุหลาบเป็นสีน้ำตาลพาสเทลนะครับผมแนะนำเลยโคโค่โลโก้จะตอบโจทย์มากเลยนะครับ โคโค่โลโก้หรือว่าโคโค่อเมริกาที่เกษตรกรชาวไทยเขาเรียกกันนะครับผมเป็นต้นที่เขาจะให้ดอกจากสีน้ำตาลพาสเทลนะครับตอนที่เขาบานแรกๆเขาจะเป็นสีน้ำตาลเขาเริ่มบานไปเรื่อยๆเขาจะเป็นสีชมพูสีชมพูอ่อนๆแล้วก็บานจนร่วงไปเลยนะครับผมต้นนี้เป็นต้นที่เหมาะกับการที่เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่แล้วก็หัดเลี้ยงกุหลาบได้หามาปลูกกันนะครับผมเพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายเราปล่อยเขาไว้เขาก็สามารถที่จะเติบโตได้ดีที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับผมแล้วต้นนี้ทนโรคทนแมลงแล้วก็ทนความร้อนได้ดีมากเลยต้นนี้สามารถที่จะนำไปปลูกในที่มีแสงแดดเพียงพอแล้วก็ได้รับแสงแดดประมาณสักครึ่งวันหรือเต็มวันก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายปล่อยให้เทวดาเลี้ยงอย่างได้เลยต้นนี้เหมาะกับมือใหม่ที่ใครอยากเริ่มต้นปลูกกุหลาบต้นนี้แนะนำเลยนะครับผม โคโค่โลโก้ยังชอบอากาศที่ร้อนด้วยเขาจะโตได้ดีในสภาพอากาศที่ร้อนก็จากการที่เขาเลี้ยงในเมืองนอกมาถ้าเขาอากาศหนาวเกินไปหรือว่ามีความชื้นสูงเกินไปเขาก็จะเติบโตได้ไม่ดีในต่างประเทศนะครับผมเพราะฉะนั้นในฤดูร้อนของต่างประเทศต้นนี้จะสวยมากเลยแต่ว่าเมืองไทยก็เหมาะมากเพราะว่าเราร้อนทุกฤดูเลยเพราะฉะนั้นต้นนี้จะชอบมากในที่อากาศร้อนนะครับผม การเลี้ยงโคโค่โลโค่นะครับผมก็อยากแนะนำแบบนี้ให้เพื่อนๆเด็ดที่หัวดอกเขาจะแตกฟอร์มแตกพุ่มได้ดีมากเลยนะครับผมอยากแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่อยากเลี้ยงโคโค่โลโค่พยายามเด็ดที่หัวดอกหรือว่าเด็ดไม่ได้ก็ใช้กรรไกรตัดที่หัวดอกนะครับผมต้นนี้ก็จะแตกฟอร์มได้ดีมากเลยเพราะว่าต้นนี้เลี้ยงง่ายเพียงแค่เด็ดหัวดอกหรือว่าตัดที่ปลายดอกก็สามารถที่จะแตกฟอร์มได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆต้นนี้มีความสูงสามารถที่สูงได้เลยนะครับผมสูงได้ที่ประมาณสักเจ็ดสิบเซนติเมตรถึงเก้าสิบเซนติเมตรเลยต้นนี้เหมาะมากนะครับการเด็ดหัวดอกทำให้แตกยอดแตกกิ่งได้ดีเลยนะครับ มาดูใบเขาบ้างใบเขานะครับก็จะมีใบที่ค่อนข้างที่จะดกมากเลยเป็นใบที่ดกแล้วก็มันเงาต้นนี้ใครที่เลี้ยงต้นนี้นะก็จะเห็นว่าใบเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นใครที่อยากเลี้ยงกุหลาบที่มีใบสวยๆนะครับต้นนี้ก็ตอบโจทย์การเลี้ยงโคโค่โลโค่ข้อเสียเขาก็มีเพราะว่าโคโค่โลโค่เขาจะชอบเป็นเชื้อราได้นะครับถ้าเพื่อนๆเลี้ยงเขาต้องพยายามหมั่นที่จะฉีดยาป้องกันเชื้อราให้เขาเป็นประจำเลยเพราะว่าถ้าเขาอยู่ในที่เย็นมากๆหรือว่าฝนตกมากๆเขาอาจจะเกิดเชื้อราได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนที่เลี้ยงโคโค่โลโค่พยายามพ่นเชื้อราให้เขาบ่อยๆนะครับผมแต่ว่าต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่เลี้ยงง่ายก็เหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะครับผม ลองหามาปลูกกันดูโคโค่โลโค่เป็นกุหลาบสัญชาติอเมริกันนะครับผมแล้วก็เป็นกุหลาบสีน้ำตาลพาสเทลที่มีความสวยมีความให้ดอกดกก็ต้นนี้ยังทนโรคทนแมลงด้วยแนะนำใครอยากได้กุหลาบสีน้ำตาลนะครับผมสามารถที่จะหาโคโค่โลโค่มาปลูกมาเลี้ยงได้ต้นนี้สามารถที่จะปล่อยให้เทวดาเลี้ยงก็ได้นะครับ โคโค่โลโค่เป็นกุหลาบที่ออกดอกได้ดกแล้วก็เยอะมากเลยแล้วก็มีใบที่สวยงามต้นนี้เหมาะมากกับมือใหม่ลองหามาปลูกกันดูเลยนะครับคลิปนี้ผมก็ได้นำกุหลาบสีน้ำตาลนะครับฝากเพื่อนกันแล้วเป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายตัวนี้โคโค่โลโค่จะตอบโจทย์มากเลยนะครับผมลองหามาปลูกกันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนผมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนได้มาติดตามกันไงก็ช่วยกันฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกดช่อง S Love Channel คลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับผม